สวัสดีครับ FC ช่องครูลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่หาดจอมเทียนครับ พัทยาจอมเทียนซอย 1ครับนี่ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยเดี๋ยวพักรถแป๊บหนึ่งครับนี่ ก่อนอื่นแล้วก็มาทำคลิปให้กับ FC ได้เห็นบรรยากาศ ฟังเสียงน้ำคลื่นกระทบฝั่งครับนี่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับ ครับ